สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ผมน้อยนะมึงอันนี้ดูนะ อันนี้น้ำใช่ไหมดู What ผมเจอน้ำสองสี What the heck What เจอน้ำสองสี ฮะ แปลก เดี๋ยว น้ำมัน หนึ่ง อันนั้นเขียว อันนั้นเข้ม อันนี้เขียว อันนี้มันไม่ค่อยเข้มอ่ะ มันดูไม่ค่อยเข้มอ่ะ แต่อันนั้นดูเข้มกว่า สามสีรวมกัน โอ้โห โอ้ เพิ่งเจอเนี่ย เออ อันนี้จะมาสอน สอนเขาเรียกอะไรอะทำเครื่องบินระเบิด ใครจะทำตามก็ทำนะครับ เออ ต้องทำมาสอน เออ อะไรวะเนี่ย <laughs> ต้องการอันนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลย แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อืม แป๊บนึงนะ เราต้องการ แล้วก็อันไหนหนึ่งอ่ะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ ใช่ ต้องการ หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง โอเค อยู่ข้างบนดีกว่า จะได้แบบ ง่ายๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กี่บล็อกก็ได้ แล้วแต่ท่านเลย นี่ นี่
มันมีกันกี่คน จรวดก็จะเป็นอยู่ ไม่ต้องสืบอะไร เอามาจะตามผมเอง
นี่ อย่างนี้เลย หนึ่ง สอง
ทำอะไรกันอยู่เหรอ หมาขี้แตก
โอ้ย มันแหลกอ่ะ หนึ่ง สอง อย่างนี้เลย มันจะได้เป็นเครื่องบินละ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน แหลกอะไรวะเนี่ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ อะไรฟะ นี่ได้ละ เสร็จละ แล้วก็ให้เอาบล็อกแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบล็อก redstone เนี่ยเอาไป แป๊บนึงเดี๋ยว ให้ดู เพราะผมก็จะขยี้นะ ครับ แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาขอ เอ่มตัดไปก่อนนะ กลับมาแล้วนะครับ ไวเหมือนตัดต่อ อันนี้ผมจะแบบ ที่จริงก็ใช้ได้เลยแหละ เอา เฮ้ย เอาอันนี้ไปด้วย หยุดเดี๋ยวนี้
คู่ต่อสู้ของเขา
ทำไมมันไม่เอาไปวะ สงสัยต้องเติม หนึ่ง สอง สาม อืม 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 เสร็จละ แล้วก็ อืม แค่นี้เลย minecraft ก็เริ่มจะไป ไปเรื่อยๆ มันจะแหลก แค่นี้แหละลาก่อน